เค ข้ามทางม้าลาย จะพาเข้าไปชมโบสถ์กันนะคะ โบสถ์ประวัติศาสตร์ โอ้ ฝรั่งน้อยล้ม พาเข้าไปชมโบสถ์ประวัติศาสตร์ที่ทรอนแฮมนะคะ นักท่องเที่ยวเขาจะมาที่ทรอนแฮมเพื่อมาดูโบสถ์ วันนี้เขามีคอนเสิร์ตกันนะคะ คอนเสิร์ตอยู่ในโบสถ์นี้ ตอนเย็นนี้นะคะ โบสถ์ 1,000 ปีแล้วนะคะ มีประตูทางเข้าด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันนะคะ โบสถ์สวยงามขนาดไหน สวยงามมากนะคะ โบสถ์ประวัติศาสตร์ 1,000 ปีนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมันมาระเบิดแล้วก็ต้องซ่อมอีก ตามประวัติศาสตร์ ซ่อมขึ้นเรื่อยๆเนาะ โบสถ์ที่สวยงามมากนะคะ โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ในทรอนแฮม เรื่องราวประวัติศาสตร์นี่ยาวมากนะคะ พาไปชมข้างหน้ากันค่ะ ข้างในนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านขายของที่ระลึก ประชาสัมพันธ์จะอยู่ข้างในนี้นะคะ ในตึกนี่ เดี๋ยวนี้เวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะ 1 ทุ่มยังแจ้งสว่างไสวอยู่นะคะ แจ้งจ่างป่างอยู่นะคะ มาดูข้างหน้านะคะ หน้าโบสถ์สวยงามมากนะคะ โบสถ์ประมาณ 1,000 ปีนะคะ โบสถ์ทรอนแฮม จังหวัดทรอนแฮม จังหวัดที่ประวัติศาสตร์นะคะ หลายๆประเทศมาท่องเที่ยวที่ทรอนแฮม ประเทศนอร์เวย์นี่ก็จะมาเยี่ยมชมโบสถ์ก่อนนะคะ ว่ามีเรื่องราวประวัติศาสตร์ โบสถ์สวยงามนะคะ เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ โบสถ์จะปิดแล้วนะคะ ตึกนี้จะเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ ร้านกาแฟกับประชาสัมพันธ์ นี่ข้างหลัง ข้างหลังโบสถ์ เห็นผีนอร์เวย์ไหมคะ ผีนอร์เวย์ยืนอยู่นู่น เขาปั้นรูปอยู่แล้ว ผีนอร์เวย์ บริเวณโบสถ์นะคะ สวนหย่อม นี่ตึกประชาสัมพันธ์นะคะ ขายของที่ระลึกจะอยู่ข้างใน ก็ร้านกาแฟ จะอยู่ข้างหน้านี่นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มกว่านะคะ 1 ทุ่มกว่ายังสว่างไสวอยู่นะคะ อากาศก็ครึ้มๆ เมฆ อากาศก็หนาวประมาณ เดี๋ยวนี้ดึกแล้วก็ 11 องศานะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นหน้าหนาวนะคะ อันนี้หน้าซัมเมอร์ปกติ ฤดูปกติของประเทศนอร์เวย์ก็อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ซัมเมอร์ 11 องศานะคะ นอร์เวย์ ที่ Trondheim เดี๋ยวจะพาไปดูผี ผีนอร์เวย์ ผีเฝ้าวัดนอร์เวย์ ยืนอยู่ ผีนอร์เวย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ผีนอร์เวย์ มีหลายแขน นี้นะคะ หัวจะอยู่ในตะกร้อเลยนะคะ เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง ผีนอร์เวย์ไหม โอ้ย มาหลอกกันเด้อ เป็นเจ้าเราก็ย้าน ทางหนึ่งอยู่ทางเพีย ตัวหนึ่ง ยืนอยู่นะตัวบักใหญ่ ผีนอร์เวย์ พามาดูผีนอร์เวย์ เป็นตาย้านบ่พี่น้อง นะผีนอร์เวย์จะดูลักษณะอย่างนี้นะคะ ยืนเฝ้าโบสถ์อยู่อย่างนี้ โอ้ก็เห็นหน้าก็ย้านเด้